สวัสดีค่ะ จาก2คลิปที่แล้วได้พูดถึงกรรมคืออะไรและเจ้ากรรมนายเวรคือใครนะคะ คลิปนี้จะพูดถึงเจ้ากรรมนายเวรมีอะไรบ้าง กิ๊บเอามาจากหนังสือเสบียงทิพย์นะคะ เป็นหนังสือที่แจกฟรีที่วัดนะคะ วันนี้หนังสือสีเดียวกับเสื้อเลยนะคะมาดูกันเจ้ากรรมนายเวรมีอะไรบ้าง เจ้ากรรมนายเวรมี2แบบค่ะ แบบเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นมีชีวิตเหมือนกับเรานี่แหละ กับแบบที่2ก็คือเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นจิตวิญญาณ เจ้ากรรมนายเวรที่มีชีวิตก็คือเป็นคนหรือสัตว์นะคะ ที่ยังมีชีวิตอยู่ที่ยังมีลมหายใจที่เราเจอในทุกๆวันนะคะ มี2แบบเหมือนกัน เจ้ากรรมนายเวรที่มีชีวิตก็มี2แบบ แบบใกล้ตัวกับไกลตัวมาดูใกล้ตัวก่อน เจ้ากรรมนายเวรใกล้ตัวก็เช่น พ่อแม่ พี่น้อง ญาติเพื่อนฝูง บริวาร คนรอบตัวที่เราเจอในทุกๆวัน หรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงไว้นะคะ กับเจ้ากรรมนายเวรที่ไกลตัวก็คือ คนที่เรายังไม่ได้พบเจอ แต่สักวันหนึ่งมีโอกาสจะได้มาเจอกัน แต่การมาเจอกัน เขาจะนำเรื่องราวหรือเหตุการณ์ต่างๆ มาทำให้เราทุกข์ใจค่ะ ทำให้เราเดือดร้อน ทำให้เราสูญเสียอะไรบางอย่าง คราวนี้วิธีสังเกตง่ายๆว่าเขาเหล่านั้นเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราหรือเปล่า ก็คือ 1 เรารู้สึกทุกข์ใจ เรารู้สึกไม่สบายใจ เราไม่อยากเจอเขา เราอยากจะหนีไปให้พ้น แต่หนียังไงก็หนีไม่พ้นนะคะ จะต้องนำเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาให้เราเสมอๆ นั่นแหละค่ะ เจ้ากรรมนายเวรของเรา และกรณีที่เรารู้แล้ว รู้ตัวแล้วว่าเขาเป็นใครนะคะ เราจะต้องทำอย่างไรกับเจ้ากรรมนายเวรพวกนี้คือ 1 เราต้องพยายามทำดีกับเขา คิดดีกับเขา ทำในสิ่งที่เขาร้องขอช่วยเหลือเขานะคะ ให้การดูแลให้การเลี้ยงดูเขาอย่างดีเท่าที่เราสามารถทำได้ และรู้ได้อย่างไรว่า คนคนนี้ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราอโหสิกรรมให้เราหรือเริ่มดีขึ้นแล้ว เขาก็จะเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะ เขาก็จะพูดดีกับเรา คิดดีกับเรา เปลี่ยนพฤติกรรมจากไม่ดี จากที่เคยนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ เราก็รู้สึกสบายใจขึ้น รู้สึกดีขึ้น นั่นแหละค่ะ เขาก็เริ่มอโหสิกรรมให้กันแล้วนะคะ คราวนี้บางคนเนี่ย ในบางกรณีเนี่ย เราก็ชดใช้ให้กับคนคนนั้น โดยที่เราไม่ได้รู้ตัวไปแล้วนะคะ เพราะเราได้ทำดีกับเขาไปแล้ว และเขาก็รู้สึกดีกับเรา บางทีเราไม่รู้สึกตัวก็มีนะคะมาดู แบบที่2ก็คือเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นจิตวิญญาณหรือไม่มีชีวิตนะคะ ตรงนี้ต้องขออนุญาตอ่านเพราะทุกเนื้อหาทุกคำพูดที่อยู่ในนี้ค่อนข้างสำคัญนะคะ เขาบอกว่า เจ้ากรรมนายเวรที่เป็นจิตวิญญาณเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะ มันยากมากที่จะทำที่จะ ให้เราคนทั่วไปเนี่ยได้รับรู้นะคะ เพราะสภาพของเรากับเขามันอยู่กันคนละมิติอยู่ต่างภพต่างภูมิกันค่ะ จึงไม่อาจสื่อสารกันได้เหมือนคนปกติทั่วไปนะคะ ยิ่งบางคนไม่เชื่อเรื่องกรรมไม่เชื่อเรื่องการทำบุญ ไม่เชื่อเรื่องการอุทิศบุญกุศลแล้วก็ยิ่งยากเลยนะคะ ที่จะสัมผัสหรือรู้ถึงเรื่องต่างๆเหล่านี้หรือสื่อสารกับเขาได้นะคะ เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์หลายท่าน ท่านจึงเน้นเรื่องของการทำบุญทำทาน การถือศีลภาวนา การปฏิบัติธรรมนะคะ เพื่อให้จิตมีพลังที่สูงขึ้น สามารถส่งผ่านความรู้สึกที่ดีงามไปให้อีกฝ่ายหนึ่งได้อย่างถูกต้องแม่นยำนั่นเอง เพราะเมื่อผู้รับเป็นจิตวิญญาณมีความละเอียดอ่อนของรูปกายที่แตกต่างออกไปจากเรานะคะ มีทางเดียวที่เราจะสื่อสารกับเขาได้ ก็คือสื่อสารด้วยจิตที่เหมือนกับเขานั่นเองนะคะ ตรงนี้ต้องย้ำนิดนึงว่าฟังให้ดีนะคะสำหรับคนที่ยังสงสัยเรื่องของการแก้กรรมของการลดกรรมอยู่ เมื่อฟังแล้วก็จงใช้ปัญญาพิจารณานะคะว่าการแก้กรรมการลดกรรมเขาทำกันอย่างไร และทำได้หรือไม่นะคะ เจ้ากรรมนายเวรที่เป็นจิตวิญญาณนั้น เขาไม่มีร่างที่ให้เราจับต้องได้นะคะ หรือพูดคุยสื่อสารกันซึ่งหน้าได้เหมือนคนปกติตัวเราต้องปรับสภาพจิตของเราให้ละเอียดพอที่จะติดต่อสื่อสารกับเขาได้นะคะ การสื่อสารเนี่ยเพื่อที่จะเป็นการขอโทษ เป็นการขออโหสิกรรมนะคะ เราต้องฝึกจิตให้เป็นสมาธินะคะ ซึ่งเกิดจากการภาวนา โดยการทำสมาธิซึ่งเป็นการรวมจิตที่หยาบให้ละเอียดขึ้น ปรับความวุ่นวาย ความฟุ้งซ่านรวมมาเป็นจิตหนึ่งเดียว มีกำลังมุ่งตรงไปที่เจ้ากรรมนายเวร ไม่ต้องเบี่ยงเบนไปผิดทิศผิดทาง ซึ่งมีครูบาอาจารย์หลายท่านท่านสั่งสอนไว้ว่า ยิ่งเราทำสมาธิได้นิ่งเท่าไหร่ จิตเราก็ยิ่งมีพลังแกร่งกล้ามากขึ้น และมีอำนาจมากขึ้นเท่านั้น เมื่อเราทำสมาธิได้สามารถรวมจิตได้แล้ว เราก็จะสื่อถึงเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นวิญญาณได้ดีนะคะ บางคนเริ่มทำอาจจะมีสมาธิที่จะสงบน้อยรวมจิตได้น้อย การสื่อถึงเจ้ากรรมนายเวรเขาก็รับรู้ละค่ะ แต่เราสัมผัสไม่ได้ ก็เพราะจิตเรายังไม่สามารถปรับให้มีคุณภาพ ให้เข้ากับชีวิตที่อยู่ต่างมิติ จึงไม่อาจติดต่อสื่อสารกับเขาได้นั่นเองนะคะ เขาบอกว่าหากเราได้ฝึกจิตสมาธิมานานแล้วรวมจิตได้มากจนถึงสัมผัสมิติที่ละเอียดได้ บางครั้งเจ้ากรรมนายเวรอาจจะมาแสดงตัวให้เราเห็นก็มี เมื่อเราสัมผัสได้และพยายามสื่อถึงเขา บางคนก็อาจจะขนลุก บางคนอาจจะเห็นเป็นนิมิตต่างๆนะคะ เพราะว่าเขาอยากให้เรารู้ว่าเราไปทำอะไรกับเขาไว้บ้างนะคะ การฝึกสมาธิให้เกิดพลังจิต และเป็นพลังจิตที่ดีได้นั้น เราต้องเริ่มจากบุญที่มาจากทานศีลภาวนา และต้องทำเป็นขั้นเหมือนเดินขึ้นบันได ไม่มีการลัดกระโดดข้ามขั้นตอนนะคะ โอเค ก็เข้าใจกันแล้วเนอะว่าการแก้กรรม การลดกรรม การขออโหสิกรรมจากเจ้ากรรมนายเวรต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ